สวัสดีสมาชิกผู้รักประชาธิปไตย และห่วงใยทุกเอ้ยบ้านเมืองทุกท่านครับ เห็นไหมเริ่มเริ่มลืมละ <coughs> วันนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะมาคือข่าวร้อนประเด็นเดือดนะกับม็อบในเมื่อวานนะครับ ที่ว่ามีการอะไรนะต่อต้านระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะเมื่อวานมีการไปยื่นหนังสือที่สถานทูตเยอรมัน แล้วจากนั้นก็มีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้น เนื่องจากถูกโดยตำรวจยิงหนึ่งนะหนึ่งคนนะครับประชาชน อันนี้เป็นมติชนออนไลน์นะครับนำเสนอว่าม็อบถูกยิงเจ็บหนึ่งประชาชนตะโกนลั่นตำรวจยิงประชาชนเร่งส่งโรงพยาบาลด่วนกระสุนโดนหน้าอกเลือดท่วมเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สืบเนื่องจากการนัดชุมนุมใหญ่เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตย ดี อาร์ จี กลุ่มเหล่าทัพราษฎรศาลายาเพื่อประชาธิปไตยและคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ครช.ต่อมาประกาศย้ายไปยังแยกปทุมวันและและยังและยังเคลื่อนขบวนไปยังสถานทูตเยอรมันตามลำดับ บรรยากาศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเมื่อขบวนถึงหน้าโรงพยาบาลตำรวจเกิดเสียงดังสองนัดเอ้ยสองครั้งขบวนจึงหยุดชะงักผู้ร่วมชุมนุมบางส่วนเดินย้อนกลับไปทางแยกเฉลิมเผ่าจากนั้นเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีมีเสียงดังปั้งขึ้นอีกบริเวณหน้าสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจหลังจากนั้นพบว่ามีหนึ่งในบุคคลผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งนายถูกกระสุนด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่หน้าอกก่อนมีเจ้าหน้าที่พยาบาลรีบนำตัวไปโดยประชาชนที่อยู่โดยรอบตะโกนว่าตำรวจยิงประชาชนและเข้าไปต่อว่าขอฝอที่รักษาการอยู่บริเวณข้างนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจจนถอยร่นกลับไปด้านในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสามนาทีทีมการ์ดวีโว่ <coughs> รวมถึงนายพิรพัฒน์ละโวละเวกโสมกลุ่มราษฎรเอ๋ย เร่งเคลียร์ทางให้รถพยาบาลผ่านหน้าโรงพยาบาลตำรวจขณะที่ผู้ชุมนุมปรบมือ รายงานข่าวแจ้งว่าผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวทีมพยาบาลได้นำส่งโรงพยาบาลจุฬา ทีมการ์ดวีโว่พูดคุยกับผู้ที่ถูกยิงโดนหน้าอก พบรอยเลือดบนพื้น นอกนั้นยังมีการเผยแพร่ชายคลิปรายนี้รายหนึ่ง นอนทรุดลงบนพื้น บุคคลรอบกายพยายามช่วยกดแผลที่มีเลือดออกนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์เมื่อวานเนาะที่ว่ามีเอ่อการยิงกันเจ็บกันนะครับ โดยตำรวจเองนะครับ อันนี้เป็นตำรวจเองพอดูจากคลิปจากอะไรแล้วก็รู้เลยว่าเป็นตำรวจแน่นอนนะครับ เพราะว่าคงไม่มีไอ้พวกมือที่สองมือที่สามอะไร มันจะมาถือปืนแบบนั้นหรอกนะครับ เพราะตอนนั้นก็มีแค่ตำรวจเท่านั้นนะครับ อันนี้ถ้าไปดูคลิปในทวิตหรืออะไรต่างๆนะก็จะเห็นตรงกันว่ามันเป็นตำรวจแน่นอน ไม่ใช่ใครนะครับ เป็นคอฟอแน่นอนเนาะมาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องอ่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอะไรประมาณนี้นะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้อนแรงทีเดียวนะครับกับเรื่องรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนาะปิยบุตรขอบคุณพรรคเพื่อไทยนำทีมมติรับร่างรัฐธรรมนูญลั่นไม่ใช่เรื่องสุดโต่งแต่เป็นการดึงการเมืองกลับมาปกติ วอนสวยอมตกงานเพื่อชาตินะเวลา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า ทวีตข้อความระบุว่าขอบคุณพรรคเพื่อไทย ที่นำทีมพรรคฝ่ายค้านมีมติเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ แฮชแท็กรื้อระบอบประยุทธ์ในวาระแรก ผมหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสสพรรคร่วมฝ่ายค้าน เอ๊ะ ไม่ใช่ ร่วมรัฐบาล เพราะการแก้ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แต่เป็นประโยชน์ของประชาชน ช่วยให้สสปลดโซ่ตรวนที่ล็อกขาตั้งแต่รัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องสุดโต่ง แต่เป็นการดึงเอาการเมืองกลับมาให้เป็นปกติ และเป็นกลาง ไม่มีใครได้เปรียบกว่ากัน ได้ศาลรัฐธรรมนูญ องค์กรอิสระที่เป็นกลาง และอิสระอย่างแท้จริงมาตรวจสอบ เอาสิ่งแปลกปลอมที่ฝังอยู่ในรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกไป ป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีก ในส่วนของสวย่อมไม่จะไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะเป็นผู้เสียประโยชน์ ต้องตกงาน แต่ต้องให้สวเสียสละ หากอยากเป็นนักการเมืองก็ต้องใช้วิธีลงสมัครเลือกตั้ง มิใช่รอให้คณะรัฐประหารมาแต่งตั้งให้พวกคุณ ได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้มานานแล้ว ขอให้ทักษิณทำเพื่อชาติและลูกหลานสักครั้ง อ่า อันนี้ก็เป็นการทวิตนะครับ ของนายปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ ที่ขอบคุณพรรคเพื่อไทยนำทีมรับมติ อ่า รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสด เอ่อ มติชนออนไลน์ คือเราจะเห็นข่าวที่ค่อนข้างน่าสะเทือนใจหลายข่าวเหมือนกันในขณะนี้นะครับ ต้องกล่าวในที่นี้ว่าเราต้องหาข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ เพื่อมานำเสนอ ซึ่งไอ้ข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็เป็นชุดของมติชนนะครับ เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้พอสมควรนะ เพราะว่าเป็นสำนักข่าวที่ดังพอสมควรนะครับนะครับ ก็มาอัปเดตสถานการณ์ต่อจากเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็มีเหตุการณ์ดุเดือดหลายเหตุการณ์เช่นเดียวกัน หลายครั้งที่ประชาชนนะครับ ออกมาเรียกร้องเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ แต่ว่าครับโดนกระสุนนะหลายครั้งหลายครั้งนะครับ และก็ทำให้เราเห็นแล้วมันก็น่าสะเทือนใจนะครับ กับประชาธิปไตยในยุคนี้ เพราะว่ามันโหดร้ายเกินไปนะครับ การที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยระดับกับได้กระสุนกลับบ้านนะครับ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือได้แก๊สน้ำตา หรือได้ฉีดน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นที่น่าสะเทือนใจนะครับ ในอารยประเทศเขาก็ไม่ทำกันขนาดนี้นะครับ แต่ว่าประเทศไทยก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเมืองเถื่อนไปแล้วตอนนี้นะครับ มันสามารถทำอะไรได้ต่ออะไรได้นะครับ อย่างไม่แคร์สังคมนะครับ แม้แต่ประชาชนจะด่าเท่าไหร่ก็ไม่สนใจจะทำนะครับ ก็เลยเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงความ จิตสำนึกไม่มีนะฮะ แล้วก็เห็นเพื่อนมนุษย์เป็น ผักปลานะครับ ก็ คนไทยด้วยกันนะครับ ก็ว่ากลับทำได้ลงนะครับ เรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าต่อความยาวสาวความยืดเนาะ คนอื่นเขาก็พูดไปเยอะแล้วว่า คำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมัน ไม่เหนือความคาดหมายแต่ว่า ค่อนข้างผิดแปลกนะ มันก็มันก็มันก็ไม่แปลกใจเพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็เป็นเช่นนี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว ตั้งแต่ การรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญก็ เข้าข้าง ฝ่าย ของ ตนเองอยู่แล้วที่เป็นรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ค่อนข้าง จะเป็นศาลที่ จะกำจัดแต่คนเห็นต่าง จะกำจัดแต่คน เขาเรียกอะไร ที่ ที่เป็นคนเห็นต่างนะครับ ต่างๆนะครับ ก็โดน ไล่ล่า เพราะว่าเนื่องจาก คำสั่งศาลอะไรต่างๆนะครับ อย่างศาลรัฐธรรมนูญก็มีการกล่าวทิ้งท้ายว่า ขอให้หยุดการกระทำหรือว่าการชุมนุมนี้เพราะว่า มันถือว่า เป็นการล้มล้างการปกครองนะ อันนี้มันก็ดูว่าดูเดือดมากนะครับ การวินิจฉัยไม่เหนือความคาดหมายแต่ว่า ก็รู้สึกเฉยๆครับ คำวินิจฉัยเพราะว่า มันก็เป็นเช่นนี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว ตลอดเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็มีการ ตัดสินกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ตัดสินกันแบบนี้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับ ก็วันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ วันพรุ่งนี้หรือ วันต่อๆไปก็ กลับมาเจอกันใหม่นะครับ กับคลิป ของช่องนี้นะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ ฝากติดตามกันไปนานๆนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะครับ มีสาระความรู้แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี